สวัสดีครับวันนี้เรามีเรื่องเออที่น่าสนใจมากๆเลยครับ จากบทความชื่อบริหารเพื่อรักเก้าท่าเพิ่มพลังบนเตียง ฟังดูแล้วก็น่าคิดนะครับว่า เอ๊ะ การออกกำลังกายที่เราทำทำกันเนี่ยนะ มันจะมาช่วยเรื่องเออพลังบนเตียงได้จริง ๆ หรอ
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ
แต่นี้แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ว่า บทความนี้เขาว่ายังไง แล้วที่สำคัญเลยคือทำไมท่าบริหารพวกนี้มันถึง work ตามที่เขาบอก
ใช่ค่ะ คือแนวคิดหลักๆ เลยนะคะ บทความเขาบอกว่าถ้าออกกำลังกายง่ายๆ เนี่ยแหละค่ะ แต่ถ้าเลือกให้ถูกท่า มันจะช่วยเพิ่มทั้งความแข็งแรง ความยืดหยุ่น แล้วก็เอ่อความอึดด้วย ซึ่งคุณสมบัติพวกนี้บทความก็เชื่อมโยงโดยตรงเลยค่ะ กับสมรรถภาพทางเพศที่ดีขึ้น
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าเก้าท่าที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเอ่อมันทำงานยังไงตามที่บทความเขาอธิบาย เริ่มจากท่า basic basic ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีอย่าง squat กับ plank อันนี้บทความเขาเชื่อมโยงกับเรื่องบนเตียงยังไงครับ
อ๋อค่ะสำหรับ squat นะคะ บทความไม่ได้มองแค่ว่าขาแข็งแรงเฉยๆนะคะ แต่เขาเน้นไปที่การสร้างความอึดค่ะ คือให้กล้ามเนื้อใหญ่ๆ ทั้งขา ทั้งแกนกลางลำตัวเนี่ยทนทานขึ้น
อึดนี่เอง
ใช่ค่ะ ส่วน plank อันนี้จะเน้นตรงๆเลยคือความแข็งแรงของหน้าท้อง แล้วก็แกนกลางลำตัว ซึ่งมันสำคัญมากสำหรับการเอ่อควบคุมท่าทางการทรงตัวต่างๆ ค่ะ เวลาเคลื่อนไหวในกิจกรรม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเน้นความอึดกับการควบคุมเป็นหลักนี่เอง แล้วมีท่าไหนอีกไหมครับ ที่บทความแนะนำเป็นพิเศษแบบเจาะจงหน่อย
มีค่ะ มีท่าที่เฉพาะเจาะจงขึ้นมาหน่อยอย่างท่าเกร็งกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน หรือที่เรียกกันว่า Kegels
Kegels
นะคะ อันนี้คือการฝึกขมิบกับคลายกล้ามเนื้อตรงนั้นซ้ำๆ คล้ายๆ ตอนเรากลั้นปัสสาวะ บทความเขาอธิบายว่าการฝึกแบบนี้มันช่วยเรื่องการควบคุมกล้ามเนื้อส่วนนั้นโดยตรงเลย แล้วก็อาจจะเอ่อเพิ่มความเข้มข้นของการรับรู้ ความรู้สึก หรือว่าการถึงจุดสุดยอดได้ด้วยค่ะ
Kegels นี่เอง ได้ยินชื่อบ่อยแต่เพิ่ง อ๋อ ชัดๆ วันนี้ว่าบทความเชื่อมโยงแบบนี้นี่เอง และนอกจากท่าเกร็งเฉพาะจุดแบบนี้ มีท่าอื่นอีกไหมครับ ที่เน้นอย่างอื่น
มีค่ะ อย่างท่าสะพาน Bridge Pose ที่เรานอนหงายแล้วยกสะโพกขึ้นนะคะ
ครับครับนึกภาพออก
ท่านี้บทความบอกว่าช่วยบริหารกล้ามเนื้อก้น แล้วก็หลังส่วนล่างทำให้แบบเคลื่อนไหวได้คล่องตัวยืดหยุ่นมากขึ้นในหลาย ๆ ท่าทาง หรือจะเป็นท่าที่เน้นความยืดหยุ่นไปเลยอย่างท่าผีเสื้อ butterfly stretch ที่นั่งแล้วเอาฝ่าเท้าประกบกันนะคะ
อ๋อ ท่าผีเสื้อ
ค่ะ อันนั้นจะช่วยเปิดสะโพกทำให้รู้สึกสบายขึ้น เคลื่อนไหวได้กว้างขึ้น แล้วก็ลดความตึงเครียดแถวๆนั้นด้วยค่ะ
ฟังดูเหมือนบทความเขาผสมผสมกันนะครับ ทั้งท่าเน้นแรง เน้นอึด แล้วก็เน้นยืดหยุ่น แล้วมีท่าอื่นๆเสริมอีกไหมครับที่พูดถึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาก็มีท่าที่ช่วยเรื่องผ่อนคลาย การเชื่อมโยงกับร่างกายด้วยอย่างท่าแมววัว cat cow stretch
แมววัว
ค่ะ ที่เราคุกเข่าแล้วก็โก่งหลังสลับกับแอนหลังไปมา อันนี้ช่วยคลายกระดูกสันหลังดีมากเลยค่ะทำให้เรารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของร่างกายตัวเองได้ดีขึ้น นอกจากนี้ก็อาจจะมีพูดถึงท่าอื่นๆ อีกนิดหน่อยค่ะ เช่น leg lifts หรือ lunges ที่ช่วยเสริมขาเสริมแกนกลางลำตัวเพิ่มเติมประมาณนั้นค่ะ
อืม พอเห็นภาพรวมแล้วครับ ทั้ง เก้า ท่านี้ดูเหมือนจะครอบคลุมหลาย ๆ ด้านเลย แล้วอะไรคือเหตุผลหลักครับ ที่บทความเขาสรุปว่า เออท่าพวกนี้มันส่งผลดีต่อเรื่องบนเตียงได้จริง
เหตุผลหลักๆ ที่บทความชี้แจงนะคะ คือมันเป็นการรวมประโยชน์หลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันค่ะ หนึ่งเลยคือความแข็งแรง ความอึดที่เพิ่มขึ้น อันนี้ก็ตรงไปตรงมาคือทำให้เคลื่อนไหวได้นานขึ้น ควบคุมได้ดีขึ้น
ๆ ครับ
สอง คือความยืดหยุ่นที่มากขึ้น อันนี้ก็ช่วยเปิดโอกาสให้มีท่าทางที่หลากหลายสบายมากขึ้น
อืม จริงด้วยครับ
สาม คือการไหลเวียนโลหิตที่ดีขึ้น อันนี้บทความก็เชื่อมโยงกับการตอบสนองทางกายภาพที่ดีขึ้นด้วยค่ะ และสุดท้ายซึ่งสำคัญมากๆเลย คือการออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยลดความเครียดทำให้รู้สึกผ่อนคลาย
อ๋อ เรื่องความเครียดนี่เอง
ใช่ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลยที่จะทำให้ช่วงเวลาใกล้ชิด มันแบบว่ามีความสุขมากขึ้นสำหรับทั้งสองฝ่ายค่ะ
สรุปด้วยชัดเจนมากครับ แสดงว่าหัวใจสำคัญที่บทความนี้อยากจะบอกก็คือ การดูแลสมรรถภาพร่างกายในจุดที่มันเกี่ยวข้อง ทั้งเรื่องความแข็งแรง ความยืดหยุ่น การไหลเวียนเลือด แล้วก็เอ่อการจัดการความเครียด ไม่ใช่แค่เพื่อสุขภาพโดยรวมอย่างเดียว แต่ยังส่งผลโดยตรงเลยต่อคุณภาพของประสบการณ์ทางเพศด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการมองว่าสุขภาพทางเพศก็เป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพองค์รวมของเรานี่แหละ ที่เราดูแลพัฒนาได้ผ่านการออกกำลังกายที่มันตรงจุด แต่ว่านะคะ นอกเหนือจากประโยชน์ทางกายภาพที่บทความเน้นๆมาทั้งหมดนี้นะ มันก็ทำให้เกิดคำถามที่เอ่อน่าสนใจให้เราไปคิดต่อได้เหมือนกันนะคะ
คำถามอะไรเหรอครับ น่าสนใจ
ก็คือว่าการที่เราหันมาใส่ใจฝึกร่างกาย แล้วก็เคลื่อนไหวอย่างมีสติผ่านท่าพวกนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องสมรรถภาพทางกายอย่างเดียว อืม แต่มันจะส่งผลไปถึงการเชื่อมโยงทางอารมณ์ หรือว่าการสื่อสารที่ไม่ต้องใช้คำพูดระหว่างคู่รักตอนช่วงเวลาใกล้ชิดกันด้วยหรือเปล่า
อืม
อันนี้เป็นแง่มุมที่บทความอาจจะไม่ได้ลงลึกไว้นะคะ แต่ก็น่าสนใจนะ ที่จะลองสังเกตหรือว่าเอ่อสำรวจกันต่อไปดูค่ะ